อ่ะมาต่อนะครับ <laughs> ผมโค้ชโจ๊กนะครับ มาต่อนะมาต่อเนื้อหากันนะครับ เมื่อกี้ ไลฟ์สดอยู่ที่หน้างานนะครับ แล้วผมเล่าให้ฟังว่า ถ้าคนงานเรารายวันเราไม่เพียงพอนะครับ ผมจะต้องไปหาผู้รับเหมาช่วง หรือผู้รับเหมาค่าแรงนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ไลฟ์ยาวๆดีกว่านะครับ มาอธิบายว่าเราจะจ้างเขายังไง เราจะหาเขายังไง เราจะจ่าย งวดเงินงวดงานเขายังไงนะครับ อันนี้มาไลฟ์ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้อากาศมันร้อนนะครับ ไลฟ์นานไม่ได้นะครับ iPhone มันแฮงก์นะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนเลยนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นี้นะครับ ตอนนี้นะครับอากาศเย็นสบายแล้วนะครับ เราสามารถนั่งคุยกันได้แบบสบายๆแล้วนะครับ นั่งจิบกาแฟนะครับ ที่บุรีรัมย์ให้ดูบรรยากาศร้านก่อนนะครับ ที่บุรีรัมย์ก็ยังมีร้านอาหารร้านกาแฟอร่อยอร่อยน่ากินน่านั่งนะครับนะอยู่ติดกับไซต์งานเราเลยนะครับ อยู่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็นะครับอยู่จากที่เรา ไลฟ์สดเมื่อกี้นะครับ จากเฟส3เมื่อกี้ นะครับ ผมเล่าให้ฟังว่า ถ้าเราไม่มีคนงานรายวันเลยเนี่ยหรือไม่มีลูกน้องเลยเนี่ยเราสามารถสร้างบ้านได้ไหมนะครับ สร้างได้นะครับ โดยการจ้างผู้รับเหมาค่าแรงแล้วเราซื้อของนะครับ เราก็ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาวางงวดงานให้ว่าเราจ้างเขาตารางเมตรละ600เนี่ย scope งานทำอะไรให้เราบ้างนะครับ ขอบเขตหน้าที่รับผิดชอบเขาทำอะไรบ้าง ผมจ้าง4หลังเลยนะครับ ผู้รับเหมาค่าแรง1เจ้าเนี่ย ผมจ้างผู้รับเหมาค่าแรงให้เขาทำทั้งหมด4หลังนะครับ หลังหนึ่งนะครับ หลังหนึ่งของผมเนี่ย95 ตารางเมตรนะครับ ตัวบ้านวัดพื้นที่ภายในคานนะครับ คือคานรั้ว กรอบไปถึงไหนครับ สี่เหลี่ยมภายในคานนับหมดเลย เป็นตารางเมตรก็ตีซะว่าถ้าตารางเมตรละ600ก็หลังหนึ่งก็60,000 บาทนะครับ ค่าแรงงานโครงสร้างอย่างเดียว ค่าแรงอย่างเดียวนะครับ แมคโครผมจ้างนะครับแมคโครผมจ้างแล้วก็ พวกตะปูพวกไม้แบบพวกนี้ผมซื้อให้เขาหมดนะครับเขาก็จะมาแต่ค่าแรงพวกแม่ใบตัดหินเจียผมก็เตรียมให้นะครับ อันนี้คือวิธีการจ้างงานนะครับ ทีนี้ระหว่างนี้ผมจบสัญญากับเขาผม connection กับเขาที่ งานโครงสร้างอย่างเดียวก่อนนะครับ แต่ถ้าทำดีผมให้ทำหลังคาก่ออิฐต่อ แต่ถ้าทำไม่ดีความหมายของผมคือทำช้าหรือทำไม่เรียบร้อย หรือทำ เร่งงานไม่ได้ดั่งใจเรา นะครับ เราอาจจะไม่ต่อให้เขาทำมุงหลังคาก็ได้ ตอนนี้เราคุยกันแค่ว่าโอเค ผมจ้างทำงานโครงสร้างนะครับ ขึ้นโครง ขึ้นเสาให้ผมเสร็จนะครับ จบก็พอแล้วเราก็จ่ายเงินไป 240,000 นะครับ4หลังนะครับ4หลังก็จ่ายไป 240,000 ก็จบแค่นั้น แต่หลังจากนี้ถ้าคนงานเราเสร็จแล้วเสร็จจากอาคารพาณิชย์แล้วเสร็จจากนางรองแล้ว เราก็โยกคนงานของเรากลับมาทำก่ออิฐก็ได้ทำหลังคาก็ได้ ไม่โยกก็ได้นะครับ เราโยกคนงานของเราไปเฟส4เฟส5เฟส6ต่อไปก็ได้ งานไซต์นี้ก็ให้ผู้รับเหมาทำต่อเลยนะครับ ถ้าทุกอย่างลงตัว ทุกอย่างลงตัวที่นี่แล้วที่เฟส3แล้ว เราก็ไปขึ้นเฟส5เฟส6ต่อไปนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะไปขึ้นเสาเอกที่สนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ไปสนามชัยเขตตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับยังไม่มีผู้รับเหมา ยังไม่มีทีมงานแต่ถ้าผมจะไปขึ้นงานที่สนามชัยเขตนะครับสิ่งที่ก่อนเดินทาง1อาทิตย์ ผมก็จะไปโพสต์ในกลุ่มของอำเภอนั้นนะครับอำเภอสนามชัยเขตว่าผมต้องการผู้รับเหมาค่าแรงสร้างบ้านนะครับมีใครจะรับงานบ้างนะครับเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มของ อำเภอนั้นๆก่อนแล้วก็โพสต์นะครับโพสต์ไปว่า ต้องการผู้รับเหมาค่าแรงนะครับเราจะได้เบอร์ผู้รับเหมามาไม่ต่ำกว่า10เจ้าหรอกครับ1โพสต์อ่ะ1โพสต์เนี่ยมันจะมีคนที่เขาทำอาชีพนี้ทำธุรกิจนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะ ทักหรือให้เขาก็ฝากเบอร์ไว้ ก็โทรไปนัดหมายกันตกลงราคากันแล้วก็เริ่มงานเราก็ไปถึงสั่งของ ผมก็จะให้โฟร์แมนผมอยู่ที่นั่น1คนเพื่อดูความเรียบร้อยของการสร้างบ้านอ่ะแล้วผมจ่ายยังไงในตารางเมตรละ600ผมจ่ายงานอย่างนี้นะครับ คืองาน footing กับเสาตอม่อผมจ่าย200บาทนะครับต่อตารางเมตรก็คือจ่ายใน 60,000 เนี่ย ถ้าเทเสาตอม่อเสร็จนะครับเท footing บวกเสาตอม่อเสร็จผมจ่าย 20,000ครับ เทคานเสร็จผมจ่ายอีก 20,000 แล้วก็เทพื้นกับเทเสาเสร็จผมจ่ายอีก 20,000 รวมเป็น 60,000 นะครับก็จบตารางเมตร600งาน100ตารางเมตรก็คือ 60,000 นะครับก็เซ็นสัญญากันไว้แบบนี้ ทำเสร็จแล้วค่อยเบิกนะครับไม่ควรที่จะแบบ ไปจ่ายเงินว่าเอ้ยช่างเข้าหน้างานช่างขอเบิก 20% 30% นะครับ มันหมดยุคแล้วนะครับทำแบบนั้นได้จ่ายได้แต่มันมีความเสี่ยงสูงเกินไปนะครับก็ ผมไม่ใช้วิธีนั้นนะระบบของผมที่ไหนทั่วไทยสามารถใช้ระบบของผมควบคุมงานได้หมดนะครับควบคุมผู้รับเหมาก็คือมันสามารถไปสอดรับกับผู้รับเหมาได้แบบ ทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยเนี่ย หัวหน้ารับเงินแล้วหนีไม่จ่ายลูกน้องทำงานฟรีสงสารลูกน้องครับ คุณคมคิดบอกหัวหน้าไม่มาแล้วไม่เป็นไรครับก็เอาลูกน้องเขามาเป็นลูกน้องเราเราก็จ่ายนะครับคงไม่เยอะหรอกคงไม่เกิน 30,000 40,000 หรอกนะครับจ่ายให้คนที่ทำงานนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะไม่มีหัวหน้าแล้วเราก็เป็นหัวหน้าเขาแทนเท่ากับเราซื้อลูกน้องเขาอะครับอาจจะ 20,000 30,000 ถ้าเป็นผมผมเอานะคุณคมคิด สมมุติว่าไอ้ลูกพี่เนี่ยลูกพี่เอาลูกน้องมาทำงาน5คนหรือ10คนนะทำแล้วเนี่ย เราจ่ายเงินลูกพี่มันไปแล้วลูกพี่ผู้รับเหมานะลูกพี่ไปลูกพี่หนีไปเลย นะครับแล้วไม่จ่ายเงินลูกน้องนะครับไม่เป็นไร 30,000 40,000 นะไม่เป็นไร ผมอะยอมอยู่แล้วนะครับผม <laughs> ถ้าเป็นผมนะ เดี๋ยวไอ้คนลูกน้องที่ยังไม่ได้ค่าแรงมาเอากับผมนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมาเป็นลูกน้องผมต่อนะเท่ากับเราซื้อลูกน้องเขาเต็มที่ก็ 3-4 หมื่นแหละคงไม่เยอะหรอกนะครับผมเอานะถ้าเป็นผมผมเอานะ แต่ก็เลือกคนนะถ้าเกิดว่าลูกน้องเขาดีก็เอาถ้าลูกน้องเขาไม่ดีก็ไม่เอา อันนี้ผม คือจริงๆแล้วในงาน ในงานที่เราทำเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วแหละ อาชีพของผู้รับเหมาอาชีพของนักสร้างบ้านขายคือคนที่แก้ปัญหาได้เก่งที่สุดนะครับปัญหามีทุกวันมีทุกเรื่องทั้งเรื่องคนทั้งเรื่องของ มีปัญหาอยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งที่ผมทำคือ ผมให้โฟร์แมนมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจหน้างานแล้วก็แก้ปัญหาเลยโดยที่ไม่ต้องโทรหาผมนะครับยกเว้นเรื่องที่ตัดสินใจไปแล้วมันจำเป็นต้องใช้เงิน มันจำเป็นต้องส่งผลกระทบกับคนหลายคนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะพิมพ์ถามเข้ามาในไลน์กลุ่ม ก่อนที่จะตัดสินใจแค่นั้นเองแต่ผมจะไม่แบบ เอ้ยรถติดลมลูกพี่โทรหาหน่อยเอ๊ะจะ อะไรอะไฟดับลูกพี่ไม่ต้องโทรหา นะครับแบบนั้นอ่ะให้ตัดสินใจไปเลยอันนี้คือ มาตรการที่ผมวางไว้สำหรับคุมไซต์นะครับคือผมเชื่อว่าโฟร์แมนที่ผมตั้งให้เขาเป็นโฟร์แมนเนี่ยผมไว้ใจเขาได้อยู่แล้วนะครับเป็นคนที่ผมไว้ใจแหละผมถึงตั้งให้เขาเป็นโฟร์แมนคุมไซต์ นะครับพอผมตั้งให้เขาเป็นโฟร์แมนคุมไซต์ผมก็ให้อำนาจเต็มในการตัดสินใจที่ไซต์งาน หน้าที่หลักก็คือให้แก้ปัญหาให้ทุกอย่างเดินเรียบให้ ผู้รับเหมามีของทำงาน ให้ ผู้รับเหมาได้เงินครบนะครับให้ทุกอย่างมันราบรื่นโดยที่ไม่ต้องให้ผมก็จะไปสอนอยู่กรุงเทพนู่นนะครับผมก็จะมานั่งกินกาแฟเย็นๆอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยบรรยากาศนี่กาแฟนะครับแบ็คอะไรเนี่ยยังไม่ได้ชินเลยนะครับน่ากินไหม กาแฟที่ละหานทรายนะครับร้านอะไรเนี่ยแบ็คบิลอะไรสักอย่างนึงนะครับดูบรรยากาศก่อน ไม่นั่งข้างในห้องแอร์เขาหรอกนั่งอยู่ข้างนอก <laughs> พูดเสียงดังนะครับก็เลยออกมานั่งคนเดียว มีทักทายนะครับคุณนิรุตบอกสวัสดีครับโค้ชนะครับคุณโตโน่บอกสวัสดีครับอาจารย์นะครับ เป็นคนขุดดินก็ยังดีนะครับได้หมดแหละครับถ้าเกิดว่า จ้างโฟร์แมนประมาณเท่าไหร่นะครับโฟร์แมนของผมเนี่ยโฟร์แมนมีทั้งเก่งและไม่เก่งนะโฟร์แมนที่เก่งแล้วผมจ้างเดือนละ 25,000 โฟร์แมนฝึกใหม่ผมจ้างเดือนละ 18,000 นะครับ แต่โฟร์แมนที่เก่งแล้วเนี่ย 25,000 เนี่ย มีโบนัสคุมไซส์นะ ทุกๆการจบงานบ้านแล้วส่งมอบบ้านให้ลูกค้าหนึ่งหลังนะครับผมมีโบนัสปิดไซส์ให้ ปิดหลังให้นะครับอย่างน้อย10,000ต่อหลังนะครับ ถ้าหลังใหญ่ก็เยอะกว่านั้นแต่อย่างน้อยเนี่ยมี10,000ให้แต่เงื่อนไขการที่จะได้ 10,000 บาทก็คือ ต้องไม่ได้ทุบต้องไม่ได้รื้อนะครับทุกอย่างต้องเดินเรียบแล้วไม่มีปัญหานะครับผมต้องไม่ได้เข้าไปตรวจงานต้องไม่ได้เข้าไปอะไรมากมาย ลูกค้าต้องไม่ร้องเรียนลูกค้าต้องทุกอย่างต้องเดินเรียบอะถึงจะได้ 10,000 แต่ทีนี้โฟร์แมนผมไม่ได้คุมหลังเดียวนะในไซส์เนี่ยบางทีมันขึ้นพร้อมกัน8หลัง9หลังนะครับเมื่อจบไซส์เขาจะมีเงิน 4-5 เดือนเนี่ยถ้าสมมุติว่า9หลังพร้อมกันเนี่ย 4-5 เดือนเนี่ยถ้าเขาทำเสร็จคุมงานให้เสร็จทั้ง9หลังเลยก็คือบางคนก็ได้ 80,000 90,000 เลยนะสำหรับโบนัสปิดไซส์นะผมมีให้ทุกคนแต่ผมมีเงื่อนไขว่าจะได้ก็ต่อเมื่อเสาไม่ล้มดิ่งนะครับ พื้นต้องได้ระดับนะครับ ต้องไม่หนีแนวนะครับ ต้องไม่ทุบต้องไม่รื้อนะครับ ผนังต้องก่อถูกนะครับ ฉาบเรียบ เสร็จงานแล้วต้องไม่แตกไม่ร้าวทำถูกวิธีอันนี้คือเงื่อนไขการจ่ายโบนัสคุมไซต์ให้โฟร์แมนของผมนะครับโฟร์แมนของผมก็ ไซส์ละ 1-2 คน ถ้าไซส์เล็ก 3-4 หลังผมปล่อยไว้คนเดียว แล้วให้อำนาจเต็มในการตัดสินใจแก้ปัญหาไปเลย นะครับส่วนไซส์ใหญ่ส่วนไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่คืออะไรโค้ชไซส์ใหญ่คือ15หลังขึ้นไป10หลังขึ้นไปนะครับผมเรียกว่าไซส์ใหญ่ดีกว่าไซส์ใหญ่ผมให้2คนนะครับมีมือ1มือ2นะครับก็ให้เขาเป็นคนหนึ่งจะรับผิดชอบเรื่องเติมของหน้างานนะครับสั่งของและวิ่งซื้อของกรณีที่จำเป็นต้องวิ่งซื้อ บางทีร้านส่งมันไม่ได้เขาไม่ได้ส่งตามใจเราเขาไม่ได้ส่งเราคนเดียวนะครับเขามีคิวส่งนะครับแต่เราจำเป็นต้องใช้ผู้รับเหมาต้องใช้ไม่งั้นก็นั่งรอของเสียเวลาเขานะครับผมจะไม่ยอมให้ เกิดเหตุการณ์ที่ช่างนั่งรอของนะครับผมจะพยายามไม่ให้เกิดเลยในไซต์งานผมเพราะฉะนั้นผมจะมีโฟร์แมนคนหนึ่งที่รับผิดชอบเติมของเข้าหน้างาน นะครับถ้าเขาฉลาดพอเขาก็จะสั่งของมาสต็อกหรือสั่งของล่วงหน้า ถ้าเขาฉลาดน้อยหน่อยเขาก็จะวิ่งซื้อทุกวันนะครับประมาณนี้นะครับแต่เวลาวิ่งซื้อก็วิ่งไปเอาที่ร้านที่เราดีลเครดิตไว้อยู่แล้วนะครับอัน นั้นเป็นเรื่องของการบริหารหน้างาน การทำงานของผมจะเป็นอย่างนี้1ไซต์จะมีคนอยู่หน้างาน2คน นะครับแล้วก็มีผู้รับเหมาค่าแรงอยู่ผู้รับเหมาค่าแรงก็เอาเป็นช็อตไปแต่ผมไม่ได้หมายความว่าผมจะจ้าง จบที่ จบงานโครงสร้างแล้วผมจะเลิกจ้างนะผมยังมีงานอื่นๆอีกถ้าสมมุติว่าเขาทำดีผมก็อาจจะให้ไปขึ้นโครงสร้างเฟส5ต่อเฟส6ต่อ อย่างเงี้ยนะครับก็เราระหว่างนี้เราก็ไปหาที่ดินเวลาของเราเนี่ย เวลาของผมเนี่ยผมคิดว่าเวลาของผมมันมีคุณค่ามากกว่าที่จะไปนั่งคุมงานที่ไซต์งานนะ ผมคิดว่าผมเอาเวลาผมไปทำมานั่งคิดงานมานั่งหาที่ดินมานั่งเจรจาแบ่งแยกที่ดินแบบเนี้ยมานั่งวางแผนการตลาด มาว่างหาลูกค้าพาลูกค้ายื่นกู้นะครับหรือมานั่งปรึกษากับผู้การฝ่ายสินเชื่อ เราวางแผนกันเรื่องว่าบ้านล้านหลังในปีหน้าเราจะทำยังไงในเขตบุรีรัมย์เราจะขายยังไงเราจะหาที่ดินยังไงเราจะยื่นสินเชื่อยังไงเราจะดีลกันได้ตรงไหนตรงนั้นอ่ะสำคัญกว่านะครับ เราก็ไปนั่ง เวลาอย่างเงี้ยนะครับเวลาของเราเนี่ยแทนที่เราจะไปนั่งเฝ้าอิฐหินปูนทรายอยู่หน้างานไปนั่งคุมช่าง ผมไม่ทำนะครับผมปล่อยให้ลูกน้องผมทำไปนะครับตัวผมเองนะครับ ก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยนะครับ กาแฟบ้าง เบียร์บ้างตอนเย็นนะครับมีบ้างนะครับสังสรรค์เฮฮากับฝ่ายสินเชื่อกับฝ่ายประเมิน กับเจ้าหน้าที่ต่างๆที่เราต้องติดต่อนะครับแบบนี้ ความคิดสุดยอดมากครับก็ ถือว่าแชร์กันนะครับในมุมของผมนะครับอาจจะไม่ได้วิธีที่ดีที่สุดแต่วิธีของผมเนี่ยผมทำแล้วผมมีความสุขนะครับผมมีความสุขทุกวันในขณะที่ผมสร้างบ้านพร้อมๆกัน 40-50 หลังนะ ฟังชัดๆนะ บางคนสร้างหลังเดียวเครียด <laughs> ผมเห็นนะว่าผู้รับเหมาบางคนหรือบางคนสร้างบ้านขายหลังเดียวเนี่ยเครียด2หลัง3หลังเนี่ยเครียดแล้ว นะครับกลัวเหล็กหายบ้างกลัวไม้แบบหายบ้าง กลัวปูนหายบ้าง โอ้โหหายก็ปล่อยหายไปครับนิดหน่อยไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอกเราเอาเวลาที่มีคุณค่าของเรามาคิดมาทำในสิ่งที่มันมีคุณค่ามากกว่านั้นอ่ะผมเรียกว่าเนื้องานราคาแพงนะครับเนื้องานราคาถูกเราให้ลูกน้องเราทำเนื้องานราคาแพงเราเอามาทำเองนะครับ มีคำถามพิมพ์เข้ามาได้เลย นะครับขอบคุณบอกว่าคุณอะไรเนาะน่าจะอยู่ที่ฝั่งประเทศลาวเนาะสบายดีเนาะ บอกว่าความคิดสุดยอดมากครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณนะครับแค่นี้ก็มีกำลังใจแล้วนะครับ แค่ไลค์นะครับไม่ว่าสถานการณ์ เช้าสายบ่ายเย็นนะมีคนเข้ามาฟังไลฟ์ 50-60 คนนี้ผมอย่างดีใจเลยอย่างน้อยมีเพื่อนกินกาแฟน่ะมามีคนมากินกาแฟผมมาชนแก้วกันนะครับยังไม่ได้กินเลยกาแฟ อย่างน้อยมีเพื่อนกินกาแฟนะครับไม่เหงาทุกครั้งที่รู้สึกเหงาก็จะกดปุ่มไลฟ์สดก็จะไม่รู้สึกเหงาเลย นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ กดติดตามเพจนะครับที่เป็นแฟนเพจที่ดีสำหรับ เพจของผมนะครับผมก็จะเป็นเจ้าของเพจที่ดีนะครับจะมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคนที่ติดตามเพจนะครับ คือพี่ คือหั่นประธานแล้วประมาณนี้แหละครับ ถ้ามีคำถามนะชนแก้วครับชนแก้วคุณคมคายนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ แล้วจ่ายเงินน่ะสมมุติว่าเราเสร็จงานจากงานโครงสร้างแล้วล่ะแสดงว่าในช่วงบ้านโครงสร้างของผมเนี่ยจริงๆของผมแค่95ตารางเมตรนะบ้านของผมที่ผมสร้างขายอยู่เนี่ยผมขายล้านเก้าเนี่ย ทรงโมเดิร์นนะครับผม ทำอยู่100ตารางเมตร100ตารางเมตร95ตารางเมตรแต่ผมตีให้ตัวเลขที่มันคำนวณง่ายแล้วกันเนาะว่า100ตารางเมตรแสดงว่างานโครงสร้างผมจ่ายแค่ 60,000 จบแล้วนะ พอไปถึงมุงหลังคา มันจะอยู่ประมาณ120ตารางเมตรผมก็จ้างขึ้นโครงพร้อมมุงตารางเมตรละ200มีผู้รับเหมาโครงหลังคารอเลยน่ะเมื่อไหร่ผู้รับเหมาโครงสร้าง ตั้งเสาเสร็จนะผู้รับเหมาโครงหลังคาเข้าเสียบต่อทันทีเลยนะครับจ้างขึ้นโครงเหล็กพร้อมมุงตารางเมตรละ200นะครับก็ต้องจ่ายอีกเท่าไหร่120ตารางเมตรคูณ200 100เท่าไหร่ 20,000 เนาะ 20,000 หน่อยๆเองนะครับ มีอะไรอีกนะครับพอหลังจากนั้นก็มาก่ออิฐนะครับงานก่ออิฐจ้างเหมาทั้งหลังนะครับงานก่ออิฐฉาบปูน ก่ออิฐและฉาบปูนนะครับจ้างตารางเมตรละ250 บาทก่ออิฐด้วยเททับหลังด้วยทำเสาเอ็นให้ด้วยนะครับฉาบให้ด้วยทั้งสองฝั่งรวมแล้วตารางเมตรละ250บ้านผมที่จะก่ออยู่ประมาณสัก300 320ตีตัวเลขกลมๆที่300ตารางเมตรแล้วกันหักประตูหน้าต่างอะไรเรียบร้อยหมดอยู่ประมาณ300นี่แหละ300หน่อยๆนะครับ พอ300ไปคูณกับ250มันก็อยู่ไม่กี่บาทเองนะครับมันก็จะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยรวมทั้งหลังผมจ้างเบ็ดเสร็จนะครับงาน100ตารางเมตรผมจบที่ 2,400 ต่อตารางเมตร นะครับ ใช้อิฐมวลเบาครับถามผมว่าใช้อิฐอะไรนะครับความคิดการวางแผนสุดยอดมากครับ หลังจากนี้ บ้านหลังหนึ่งถ้าผมมารวมค่าแรงทั้งหมดแล้วนะก็คือ 2,400 ต่อตารางเมตรบ้านผม95ตารางเมตรคูณเข้าไปนะครับผมให้คูณ100ตารางเมตรไปเลย ก็ 240,000 นะ 240,000 เยอะไหมบ้านหลังหนึ่ง ผมว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะ 240,000 ของผม ไปบวกกับค่าวัสดุผมประมาณ 600,000 นะครับบ้านหลังนึงอ่ะผมซื้อวัสดุรวมเหล็กต่อให้เหล็กมันแพงแค่ไหนผมก็ซื้ออยู่นี่แหละ 600,000 ไม่เกิน 650,000 หลังนึง แสดงว่าตัวบ้านบวกค่าแรงผมจบที่ไม่เกิน 800,000 นะครับ พอไม่เกิน 800,000 ไปบวกกับค่าที่ดิน อีกประมาณ บ้านเนี่ยผมขายที่60 วาเนาะวาละ 4,000 นะครับตอนซื้อเข้านะ ก็ตกประมาณ 300,000 ต่อแปลงนะครับ ต้นทุนผมอยู่ที่แสนนี่เองแสนล้านกับ 100,000 นะครับต้นทุนของผม เยอะไหมแต่ผมขาย 1.9 ล้านนะ <laughs> ก็ทำอย่างเงี้ยนะครับไม่รวยก็ลองให้มัน ไม่รวยก็ลองดูนะครับทำพร้อมกัน40หลังเนี่ย ก็ลองดูถ้าไม่รวยก็ให้ดูลองทำแบบผมเนี่ย นะครับ ทำแค่3หลังต่อปีเนี่ยกำไรหลังละ 150,000 นะหลังนึงอย่างน้อยนะเอ้ยกำไรหลังละ 500,000 ไม่แสนนะกำไรหลังละ 5-6 แสนเนี่ย ทำแค่ปีละ2หลังก็ล้านหนึ่งแล้วนะเอาล้านหนึ่งมาหาร12ดู ก็ตก ล้านหนึ่งหาร12ก็ตกเดือนละแสนนะเท่ากับเงินเดือนเดือนละแสนนะเหลือกินนะครับกินกาแฟก็ คงไม่กินได้ทีละ3แก้วหรอกนะครับวันหนึ่งแก้วละ60 บาทนะคงกินได้เต็มที่ก็2แก้วนะครับกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวก็คงกินไม่ได้ทีละ5จานหรอก นะครับก็คงกินทีละจานเหมือนกันแหละเพราะฉะนั้นวันหนึ่งใช้เต็มที่ก็1,000อ่ะ มันเหลือเฟือนะมันมีเวลาเหลือเฟือที่จะไปคิดไปทำอย่างอื่น คือถ้าจะคิดแบบแค่ดำรงชีพนะแค่พอทำแค่พออยู่พอกินอ่ะ ทำแบบปีละ2หลัง3หลังเนี่ยก็เหลือเฟือแล้วนะครับแต่ของผมทำเพราะ แต่เชื่อผมเถอะนะครับพอทำได้ปีละหลัง2หลังแล้วไม่หยุดหรอก <laughs> ไม่หยุดหรอกก็อยากทำเยอะอยากทำต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็อย่าลืมว่า สมดุลของการใช้ชีวิตมันต้องมีนะครับ คือเราก็ไม่ได้ว่าจะทำงานหาเงินงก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 อย่างเดียวแล้วก็ตายไปไม่ได้ใช้เงินนะครับก็ไม่ใช่แบบนั้นแต่ก็ไม่ใช่ไม่ทำงานแล้วอยู่ใช้เงินอย่างเดียว แบบนั้นก็ตายก่อนที่จะได้ <laughs> ตายก่อนตายแบบลำบากก่อนเราก็วางแผนสมดุลชีวิตให้มันพอดีนะครับได้ใช้ชีวิตด้วยนะครับได้อยากทำอะไรได้ทำนะครับอยากไปไหนได้ทำอยากกินอะไรก็กินนะครับกินก็กินเยอะไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็อ้วนนะครับก็ประมาณนี้นะครับชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละนะครับทำงานหาเงินแล้วก็ตายไปใช้เงินบ้างนะครับ มีก็ต้องเสพนะครับมีเงินล้านก็ต้องใช้ประโยชน์จากเงินล้านนะครับไม่ใช่เก็บฝากไว้ในบัญชีมันไม่มีประโยชน์ นะครับก็ออกมาหากินกาแฟมาหากินส้มตำมาหากิน อะไรที่มันอยากกินนะครับ ใช้อิฐอะไรก่อใช่ไหมครับผมใช้อิฐมวลเบานะครับ ที่นี่บุรีรัมย์นะครับ เอธิโอเปีย <laughs> เอธิโอเปียในเดือนมีนาและเดือนเมษานะครับแต่มันจะกึ่งกึ่งขั้วโลกเหนือในเดือนพฤศจิกาธันวามกรานะครับมันจะกึ่งกึ่งขั้วโลกเหนือนะครับมันจะหนาวสุดขั้วเลยนะครับเวลาหนาวก็หนาวนานหนาวยาว เวลาร้อนก็ร้อนตับแตกนะครับจะร้อนอยู่2เดือนนะครับร้อนอยู่ช่วงเมษา มีนาเมษานะครับ แค่นี้ร้อนแบบตับแตกเลยแหละนะครับร้อนมาก เอธิโอเปีย2นะครับหนาวก็หนาวแบบเยือกเลยนะครับหนาวถึงใจเลยนะครับ ต้องมาสัมผัสเนาะจะพูดอีก100 ครั้งถ้าไม่มาเที่ยวก็ได้มากินกาแฟเป็นเพื่อนผมนะครับเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีคนแวะเข้ามาเนาะมีลูกศิษย์ลูกหาแวะเข้ามานะครับมีแวะเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ยินดีแชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูลทั้งหมดแหละผมทำอะไร แล้วมันไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับเก็บไว้คนเดียวนะครับใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับก็วางแผนให้ คือบ้านหลังนึงมันจะเสร็จมันก็ไม่ได้ยากนะครับ มันไม่ได้ยากมากนะ เราก็จ้างผู้รับเหมาถ้าถามผมว่าเกิดผู้รับเหมาค่าแรงผมบาดเจ็บล้มตายแล้วเขามาทำงานต่อไม่ได้ผมทำไง ก็ธรรมดาเขาไม่เป็นไรเขาทำไม่ได้เรายังไม่ได้จ่ายเงินเขาเลยนะครับ เขาทำได้แค่ไหนเราก็จ่ายเขาแค่นั้นที่เหลือเราก็เอาผู้รับเหมาเจ้าอื่นเข้ามาทำแทนนะครับ สิ่งสำคัญ ที่ผู้รับเหมาหรือเจ้าของโครงการหรือคนที่จะเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก็คือเราต้องมีศักยภาพในการหาผู้รับเหมาเสริมได้ตลอดเวลาเรามาวางแผนตรงนี้ว่าเราจะหามาเสริมตลอดเวลาได้ยังไงกรณีมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาผมก็เลยจำเป็นต้องมีลูกน้องรายวันของผมนะครับสัก30 20 5คนก็ได้นะ5คนก็ได้เอาเข้าไปเสียบก่อนกรณีที่มันมีรอย มีช่วงระหว่างผู้รับเหมาเก่าล้มหายตายจากแล้วผู้รับเหมาใหม่จะเข้านะมันอาจจะมีช่วงสูญญากาศตรงนี้อยู่เราจะไม่ปล่อยให้มันเกิดสูญญากาศนะครับเราจะเอาคนของเราหรือเอาทีมงานของเราลูกน้องของเราเข้าไปทำแทนก่อนนะครับเข้าไปทำรอก่อนแล้วเมื่อมีผู้รับเหมาเข้าเสียบเข้าทำต่อเราก็ค่อยถอนทีมงานออกเราไปทำอย่างอื่นนะครับผมก็วางแผนงานอย่างนี้ ให้หน้างานมันเดินไปแบบนี้ไซต์งานไหนมันมีปัญหา ก็ให้โฟร์แมนแก้ไปแก้ไม่ได้ก็ขอกำลังเสริมขอหน่วยเหนือขึ้นมานะครับผมมีพร้อมๆกันแบบเนี้ยตั้ง4ไซต์นะ4โปรเจกต์นะครับที่ run ก่อสร้างอยู่แบบเนี้ยนะครับที่นางรองที่ละหานทรายเฟส1เฟส2แล้วก็เฟส3ที่ละหานทรายแล้วก็ที่ฉะเชิงเทรานะครับ หน้างานก็จะอยู่แบบเนี้ยนะครับก็ปล่อยให้หน้างานเดินไปเราก็แวะเข้าไปเยี่ยมไปให้กำลังใจไปให้ขวัญกำลังใจกับลูกน้องบ้างนะครับ ใครอยู่จังหวัดไหนกันบ้างครับตอนนี้ร้อนไหมฝนตกไหมนะครับผมหายร้อนแล้วนะบุรีรัมย์ตอนนี้ อากาศเมื่อกี้ร้อนตับแตกตอนนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะฮะ เรียกว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะครับเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดนะครับช่วงนี้ คุณสุชาวบอกยอดเยี่ยมครับ มาเล่าให้ฟังนะครับปกติกว่าจะได้เจอกันแบบนี้นะครับกว่าจะได้เจอกันนะกว่าจะได้มานั่งฟังผมนะครับบางคนต้องจ่ายหลายหมื่นนะ <laughs> แต่ตอนอยู่ในไลฟ์อย่างเงี้ยผมเปิดเผยหมดนะถือว่าเป็นเพื่อนกันนะครับถือว่าเป็นพรรคพวกกันนะครับ ใครจะเป็นเพื่อนกับผมบ้างเนาะขอสักเพื่อนกันนะพิมพ์มาหน่อยนะใครอยากเป็นเพื่อนผมบ้างต่อไปผมจะเรียกคุณว่าเป็นเพื่อนผมแล้วนะ <laughs> คนที่อยู่ในไลฟ์ทุกคนนะ นะครับคุณสุชาวบอกยอดเยี่ยมมากครับมีคำถามไหมระหว่างนี้ เดี๋ยวแชร์เรื่องขยายไฟเนาะขยายเขตน้ำขยายเขตไฟตอนนี้ผมทำบ้านขายเนาะในช่วงขึ้นงานโครงสร้างแบบนี้ผมให้น้องเลขาผมไปขอขยายเขตน้ำขยายเขตไฟไว้แล้วนะ ขึ้นเนี่ยยังไม่ได้เทถนนไม่ได้อะไรเลยนะพอเริ่มโครงการเนี่ยผมให้ลูกน้องผมเข้าไปขอน้ำขอไฟไว้แล้วนะ ขอขยายเขตน้ำขยายเขตไฟนะครับ คุณสุปกรณ์ครับเพื่อนผมแล้วนะครับหนึ่งคนนะครับเพื่อนกันเพื่อนกันนะครับคุณจตุรงค์ดอก <laughs> ยินดีครับคุณธนบดีนะครับคุณจตุรงค์นะครับยินดีนะครับถือว่าเรา ได้มาพูดคุยกันนะครับ ยิ่งถ้าได้มาชนแก้วกาแฟชนแก้วเบียร์กันเนี่ยนะครับจะแน่นแฟ้นกว่านี้นะครับ <laughs> คุณวินัยศิลาอ่อนนะครับเพื่อนกันครับ ส่วนถ้าใครอยากได้ข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์มากๆเรียกว่าเป็นคู่มือนะจริงๆเราเรียนกัน2วันน่ะไปเรียนผมว่าหลายคนไปเรียนกับหลายโค้ชหลายอาจารย์ นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็มาจบที่ผมอะ <laughs> ไปเรียนมาหลายคนแต่ไม่กล้าทำสักทีนะครับกลัวอะไรก็ไม่รู้นะครับถ้ามาเจอผมแล้วไปบอกว่าไปเรียนมาหลายที่แล้วครับแต่ไม่ได้เริ่มสักที นะครับผมบอกแล้วรออะไรอยู่นะครับ คุณจะเห็น case study นะในงานนะครับในงานวันที่2วันที่3คุณจะเห็น case study ที่เขาไม่ได้มีความพร้อมอะไรเลยสักอย่างนึง ไม่ว่าร่างกายนะครับไม่ว่าจะ ความรู้ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์นะครับแต่เขาไปเรียนมาหลายโค้ชมาหลายอาจารย์มากแล้วมาเรียนเสร็จแล้วไม่ได้เริ่มสักทีผมบอกไม่ต้องกลัวทำเลยเดี๋ยวเจอปัญหาอะไรเดี๋ยวผมลงไปช่วยแก้ให้หมดอะ ขายไม่ออกเดี๋ยวผมไปขายให้ผู้รับเหมาทิ้งงานเดี๋ยวผมเอาผู้รับเหมาผมไปเสียบให้ อะไรอีกอะทำบ้านไม่สวยเดี๋ยวผมเอาลูกน้องผมไปทำให้คุณไม่ต้องรอทำเลยนะครับเดี๋ยวการันตีให้แบบนี้เลยนะครับ บอกเจียละออนะครับเจียละออละหันทรายรู้เรื่องกันนะครับเจียละออสวยงามใช่ไหมสวยงามครับอะไรประมาณนี้เนาะเจียละออเพื่อนกัน <laughs> ใช่ไหมบางทีผมก็ลืมแล้วเนาะมัน นะครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ อยากมีเพื่อนนะครับแชร์ประสบการณ์กันนะครับ อะไรอีกนะครับคือ ผมว่านะความรู้เนี่ยมันไม่ต่างกันหรอกความรู้ในงานก่อสร้างในการสร้างบ้านขายเพราะเราก็ต้องไปติดต่อระบบราชการเดียวกัน ต้องไปยื่นกู้ธนาคารเหมือนกัน นะครับซึ่งกฎระเบียบต่างๆเหมือนกันหมดไปขออนุญาตก่อสร้างเหมือนกันไปขอบ้านเลขที่เหมือนกัน สร้างบ้านด้วยกฎหมาย